พาราลิมปิกปารีส สองศูนย์สองสี่ แข่งมาเจ็ดวัน จีนขึ้นนำที่หนึ่ง ห้าสิบสาม เหรียญทอง ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับ สิบหก มี สี่ ทอง สี่ เงิน และ หก ทองแดง เหรียญทองของไทยได้จากพงศกรแปรยอจากวีลแชร์เลสซิ่ง สี่ร้อย เมตรชาย คลาส ที ห้าสาม วรวุฒิแสงอัมพา บ็อกเซีย ประเภทบุคคล บี ซี สอง เหรียญที่สาม ชัยวัฒน์รัตนะ วีลแชร์เลสซิ่ง ร้อย เมตร คลาส ที สามสี่ เหรียญที่สี่ สดๆร้อนๆจากสายสุนีจ๊ะนะ วีลแชร์ฟันดาบเซเบอร์หญิงคลาส บี เหรียญเงินเหรียญแรกปิงปองคู่ผสม ยุทธจักรกลิ่นบานชื่นกับวิจิตราใจอ่อน คลาส เอ็กซ์ ดี เจ็ด เหรียญที่สองได้จากปิงปองชายคู่ คลาส เอ็ม ดี สิบสี่ รุ่งโรจน์ไทยนิยมกับพิสิทธิ์หวังผลพัฒนศิริ เหรียญเงินเหรียญที่สามได้จากวีลแชร์เลสซิ่งชาย สี่ร้อย เมตร คลาส ที ห้าสี่ อธิวัฒน์แพงเหนือ เหรียญเงินเหรียญที่สี่ได้จากแบดมินตันหญิงเดี่ยว คลาส ดับเบิลยู เอช หนึ่ง สุจิตรัตน์ปุกคำ เหรียญทองแดงหกเหรียญได้จากบ็อกเซียบุคคลชาย คลาส บี ซี สอง วัชรพลวงศา เหรียญที่สองได้จากเทควันโดรุ่น สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงประเภท เค สี่สี่ ขวัญสุดาพงกิจจา เหรียญที่สามได้จากปิงปองหญิงคู่ คลาส ดับเบิลยู ดี ห้า ดารารัตน์อาสายุทธกับชิวชิตพยัคฆ์ บุตรวรรณศิรินา เหรียญที่สี่ได้จากปิงปองชายคู่ คลาส เอ็ม ดี แปด หวันชัยชัยวุฒิกับยุทธจักรกลิ่นบานชื่น เหรียญทองแดงเหรียญที่ห้าได้จากแบดชายเดี่ยว คลาส เอส แอล สาม มงคลบุญสน เหรียญที่หกได้จากแบดมินตันหญิงคู่ คลาส ดับเบิลยู เอช หนึ่ง และ ดับเบิลยู เอช สอง สุจิรัตน์ปุกคำกับอำนวยเวชวิถาน พวกเราชาวไทยเป็นกำลังใจ และรอเหรียญถัดไปนะครับพวกพี่ๆ